ใจข้างแห้งหลาย สบายใจหลาย
พ่อโตเจ้อัมราแล้วพี่น้อง
ใจแม่แต่เพียง
ข้างเวทีเลย
บ่ต้องน้อยใจ หัวเจ้าก็ลาไป คนเฒ่าบ่ได้ บ่ได้อยู่กับน้อง ลูกสองอ้ายผ่านมาเบิดแล้ว เหลือเพียงน้องแก้วแม่ฮ้างลูกสาว อย่าน้อยใจไปเลยน้องชาย ให้เฝ้าติดตามหาเพียง คนเข้าเฝ้ามาตุ้มเมามากลาย หาเอาเมียแม่ฮ้างทางอ้ายบ่แคร์ ตาตาที่ผู้จะเดิน แต่ก็ยังฮักคือกัน เขาเป็นคนสามัญ สิวันยังนอนเด้นอ อ่ะ สองสาวอาจารย์ดนตรี ต่อด้วยบ่าวนาเสียงแคนก็แล้วกัน ม่วนๆ พี่น้อง มอบให้พี่น้องไปบ้านนาหนองผือเบิดสู่ทุกคน ย่านนี้ ย่านผิดหวัง ย่านสาวนาวัง
ตัวเองก็อยากนอน ลูกก็อยากนอน บัดนี้พี่น้องเอ้ย
จากอ้ายไปลนแล้วละมนป่านนี้บ่ตามมา บ่าวนาเสียงคานคอยท่า อยากให้น้องมา มนตายัง
เจ้อัมรา แม่สาวลอย บ่าวออย พี่น้อง
อ้ายคอย คอยน้องอยู่นาเสียงคาน คอยท่าตาหวาน น้องคาน
งัดออกมาบักหลา งัดออกมา ทายกทายอด พี่น้องเอ๋ย ไผมาเมืองลาวเศร้า เศร้าเสนอจะได้ว่าซะแล้ว เสียงพิณดังจนจน เสียงพิณดังอยู่จนจน มันสิเศร้าได้ โอ้ย พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ยิ้มแน่เด้อ บักหลา ยิ้มแน่เด้อ
ลูกก็อยากนอน
สยงมหัศจรรย์ คมสันหน่อย วงเสียงเทียนมอบให้หมู่ๆ ก็หน่อย
ช้ำส่งพี่ชายเอ๋ย หน้าเวทีบ่นัดไว้ เห็นแต่แม่มากับหลานเอ๋ย สาวหางเครื่องมารายงานว่าเจ้านี้เอ๋ย บ่ออกคืนบ้านเอ๋ หนีไปกำไปทำงานเสจนได้หน่อยบ่ข่าวหนีไปกำไปทำงานเสจนได้หน่อยบ่ข่าวเย็นลมหนาวภาษาพัดพ้นไปสนอยู่สาย ทำไมเจ้าบ่มาฟังลำหรือไปใส่ชุดดำเที่ยวตามผมเพื่อชีวิต
สຽงดีเนาะ
เอกหมอลำเสาที่ตั้งต้นฟังบ่มิดบ่คือลูกเพื่อชีวิตบ่สิทธิ์ได้ปองคนงามออกมาเวทีคืนนี้ไม่มีมาลายแต่ไปลำไปแต่ในหัวใจระกำหัวใจอ้ายชอบคือทอดแต่สาวฟังลำไผน้องสิมาคือดังหัวใจหมอลำชายเด้อ
เนาะ คนสิหลาย
เย็นลงตองใช้ตาไฟมองมันโดนขึ้นมาดีเย็นลงตองใช้ตาไฟมองมันโดนขึ้นมาดีถ้าเวทีผู้สาวไฟผิดแต่เต้นกันโอ้นางรำ
ๆเจอำมาลาพี่น้องเจอำมาลา
เห็นคนงามไอ้หนุ่มหมอลำอยากเว้าหยอกแต่กะหูอยู่น้องอย่าแพ้เทพดี ฝากคำไปหาสาวฟังลำคนเคยรำพึงพระเอกหมอลำคิดถึงสาวสวยที่เคยฟัง ลำ สร้างทำเป็นน้ำเสียงลำรองสร้างทำเป็นน้ำเสียงลำรองกันทำน้องเมื่อกินนอนกันไก่พอผู้สาวมาเสียหนาใจนั้นแหกคนหาคิดถึงแววตาประสบรอยยิ้ม คนแทนน้องคงไม่ได้ออกลำเย็บไก่หัวใจช้ำคือทอดสาว ฟังลำ อีหลี เด้อ ละฟ้า เอ้ยฟ้าห้องตึง ยังคิดถึงบ้านเฮาบ่นอนาง ละบาบดีขาทอดการติดต่อ ผู้คอยรอพ่อแม่เจ้า เที่ยวมาเว้า จงเมื่อคิดถึง โอ้ยน้าดัง เอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยน้า โอ้ย ลับแน่
ເຈ້ອຳມາລາເຫັນແລ້ວ. ບໍ່ລຳຈັກເທື່ອພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍໄດ້ເມືອປາແຫຼະ. ຊິເມືອແລ້ວພີ່ນ້ອງຈ້າ ຫອບສາດເມືອກ່ອນ. ໂຄດວ່າຄົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄດ້ລາເມືອລະບາດນີ້. ແສງໄຟເຂົາເຈົ້າຕໍ່ພີ່ນ້ອງຈ້າ. ເຂົາເຈົ້າຍັງຫາກະເຂົ້າເລື່ອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ລູກກໍຢາກນອນ ເຮົາກໍຢາກນອນພີ່ນ້ອງຈ້າ. ທາງນີ້ກໍຍັງແຕ່ງໜ້າແຕ່ງໂຕກັນຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນະ ແມ່ຍົກເຂົາເຈົ້າມາຫຼິ້ນນຳ. ຕື່ນເຊົ້າມາພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ອີກຮອບ.
แต่เก่าอะ ส่ำนี้เห็นรถหมอลำเรื่องขับมาพี่น้องเอ้ย สงสัยยังบ่ทันโตนฮ้าน อยากนอนแฮงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าไปกลางเว็นก็เมื่อยเนาะ เบิดมื้อจนค่ำ จนได้มาฮอดเฮือนวาน ลูกสาวก็อยากนอน นอนบ่มีหมอนแล้วบ่อยากนอน ว่าซั่น แม่ให้นอนในสาด โอ้ย ปวดหัวเข่า ยายมังอุ่นแกงหน่อไม้สิลงจังหัน ป้าแม่ รถหมอลำเรื่องยังบ่มาเนาะ <laughs> โพดอีหลีหลอนี่ เฮามานะแม่ เขาบ่ทันละลำซ้ำใดแม่
จนบ่ายโมง
เออ หากำลังเริ่มลำ บรรยากาศในบ้านพี่น้อง ฝนก็สิตกเนาะ ครึ้มๆ พี่น้องเอ้ย ถ้าแม่นะพาแต่มาเรื่อง ลำเรื่องมาลำได้ไปเทื่อหนึ่งอยู่บ้านโนนสมบูรณ์ เพิ่นได้เบิ่งแล้วเพิ่นเลยบ่อยากเบิ่งปานใด เพิ่นว่า ไปโลดสูว่าซั่น ไปถ่ายคลิปให้ FC เบิ่ง ดีแต่ฝนบ่ตกเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย สวัสดียามเช้าๆ พี่น้องจ้า ก็เห็นคันเจ้อัมราเต้นอยู่ข้างเวทีเนาะพี่น้อง เพิ่นไปเดิก เพิ่นก็สิเป็นเจ้าภาพแหน่จ้ะว่า ได้นั่งอยู่โต๊ะอยู่ตั่ง เพราะว่าเพิ่นได้ไปสร้างอยู่วัดแห่งนั้นก็บ่ฮู้พี่น้อง ย้านแม่นนั่นแหละเนาะ สาธุ สาธุบุญนำเพิ่น บุญผลาเพิ่นจะแม่นหลาย เกิดชาติหน้าจะแม่นเพิ่นสิงาม สิร่ำสิรวย สาธุบุญนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮาก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศยามเช้าตื่มอีกเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าลูกสาวอยากนอน ตัวเองก็เมื่อยเพลียแหน่ก็ปานนี้ หลายพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน สำบายดี